ครับสวัสดีครับผมคลิปนี้เป็นคลิปนอนนานะครับผมสูบปลา <coughs> สูบปลาครับผม ซึ่งเป็นพระเอกในงานนี้จะเป็นโซลาร์ไลท์นะครับ โซลาร์ไลท์สปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ เจ้าแบตเตอรี่ญี่ปุ่นนะครับผม <coughs> นะครับบ่ต้องห่วงครับ ไฟนะฮะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับผม นะจะ ตามเคยครับคลิปนี้พอดีมาสูบปลาครับสูบตั้งแต่ มื้อเช้านี่ครับผมตอนเช้านะครับมื้อเช้าตอนเช้านะครับ บ่ พอดีสามเลิกครับผมก็เลยบ่ แห้งครับผมก็เลยต้องมานอนหน้านะครับ ซึ่ง ก่อไฟครับผม <coughs> ก่อไฟ ปิ้งปลาตามเคยนะครับ ก็ถือว่าดีครับบรรยากาศนี้ก็ถือว่า ค่ำคืนบนท้องฟ้ามีดาวนะครับแต่กล้องคงสิบ่เห็นดาวนะครับผมส่องเห็นเราบ่เห็นนะฮะ ครับผม บ่ต้องใส่สุด นอนหน้ายากครับเวลาผมไปทงไปท่านะครับผมก็ใส่นี่แหละฮะ เจ้า โซลาร์ไลท์นี่นะครับหรือโซลาร์เซลล์นะฮะพลังงานแสงอาทิตย์ครับ <coughs> บ่ว่าเจ้าสิอยู่กลางทุ่งกลางท่าครับผมก็ใส่พลังงาน ขอให้มีดวงอาทิตย์ครับดวงอาทิตย์ แสงแดดฮะ พูดนะครับเสียงเครื่องบึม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 มีทางเหมือนครับผม ครับก็พอดีเมื่อเช้านี้มัน บ่ได้ถ่ายไปครับผมซึ่งน้ำเต็มสายอยู่ครับเดี๋ยวตอน แห้งครับผมตอนเช้านะครับผมตอนเช้าเดี๋ยวผมสิ อัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึง นะครับ แต่ว่า ครับมื้อนี้ครับเตรียม นี่ครับผ้าห่มนะครับกับสาดนะครับกับหมอน
ไป
ครับมื้อนี้สิให้ นี่ครับสองคนนี้เป็นพระเอกนะครับ พลังมดครับพลังมดและชีเปลือยน้อย ครับสิล่มน้อยนึงนะครับล่มวีวีครับแสงไฟเห็นไหมครับก่อไฟ นะครับคล้ายๆ ไปออก เข้าค่ายลูกเสือแหละครับผมคล้ายๆครับประมานทำนองนะครับผมเวลา เรามานอนกลางทงกลางท่านะครับ <coughs> สิคล้ายๆประมาณนี้ นะครับ ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ย <coughs> ตอนกลางคืนนี่สิ มีหมอกมีหยังลงนะครับปกติครับผม นี่ฮะ ครับเป็นลูกเสือสิเฮ็ดแบบนี้ ครับ แจ้งครับสปอตไลท์ครับคุณเดี๋ยวเห็นเมื่อธงครับ เดี๋ยวเห็นเมื่อธงแบบนี้ครับผม <coughs> คำบรรยายนี่ก็สิ เปลี่ยนไปตาม ภาคต่างๆนะครับ เปลี่ยนไปตามภาคต่างๆนะครับผม ครับ ก็ถือว่า คุ้มค่าแล้วครับผมมื้อนี้ โอ้ บรรยากาศนี่ถือว่าโอเคครับ <coughs> กลางทุ่งนี้บู๊นะครับมีแต่ไฟบ้านกับเจ้าคุณครับบู๊ดไฟ พุ่นครับหุ่นไฟสุดหูสุดตาครับ ตอนนี้ก็อยู่กลางทุ่งนะครับผม กลางทุ่งกลางท่านะครับมืดตึ๊บครับ มืดตึ๊บครับผม นะฮะ มี นะฮะพระเอกครับ <coughs> โซลาร์เซลล์ครับ ใส่นี่ใส่ของแท้นะครับอย่าใส่ของปลอมเด้อของปลอมก็อยู่บ่ได้ดน <coughs> นะฮะ ซื้อราคากับพ่อๆแล้วของแท้นะครับแต่เป็นของปลอมก็อยู่บ่โดน บ่คุ้มค่า ก็เตรียมเสบียงมากินนะครับเสบียงก็มี น้ำปลานะครับน้ำปลาขนมจีนนะครับกะ ห่วงเขานะครับของฟังพุ่นครับห่วงเขา นี่ครับส่วนของผมเนี่ยสิกินน้ำซื้อครับผม นะครับกำลังก่อฟืนก่อไฟนะครับปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาเผาปลานะครับ
ก็มีปลา
ในเผาในมา
มีปลา
สูบปลาแล้วก็ต้องมีปลา
มีหน่อยๆไหม
ปิ้งปลาเผา
บ่มี
ยังแรม
ครับ
มีดบ่ นี่แม่คัตเตอร์ไหม ได้บ่คัตเตอร์
น่าจะได้ครับ
อ้าวจอด นี่คัตเตอร์
ไม่กัน
นี่คัตเตอร์นะ ครับพ่อครัวกำลังที่เฮ็ดแนวกินอยู่นะครับฟังพุ่น ปลาใหญ่บ่ทันใดสงสัยสิได้ ปิ้งปลา กระเดิดแล้วมั้งครับ เพิ่นจะปิ้งปลากระเดิดปิ้งหอยว่าซั่น <coughs> ปิ้งหอย
ไม่พูดแล้ว
ปิ้ง ปลากระเดิดกับปิ้งหอยนะครับ
มาเลยมาเลย ได้ย่างนี่กิน กรอบๆได้เลย เดี๋ยว
ส่วนผมก็สิเบิ่ง เขาเฮ็ดครับสุกแล้วก็สิกินนำเขา กางสะดุ้งไปตึกติล่ะ มันยังสิได้ปลาไง เอาไปยกจักบาทสองบาทมันได้ปลาไงติล่ะ มันก็สิได้เผาตัว <coughs> คันบ่กางเนี่ย บ่ได้เผาดิ สะดุ้งนี่ก็ของมันน้อยแม่นบ่แลม
อาจจะ
แม่นบ่
ผมจะบ่ดูกันครับ
บ่คุ้นบ่
อ๋อที่ยังออกมาจะไหนครับ
บ่ของมันยี่ตุนของมันยี่น้อยนั่นน่ะ
ครับ
สะดุ้งไปวะ ก็ลองเผาไปเบิ่งดิล่ะเผาแล้วล่ะไม่ใช่น้อยว่าแล่มมันเผาแล้วว่าจั่งซี้ เฮ้อจักของไผสะดุ้งน้อยว่าจั่งซี้ ปล่อยอีก คือสิไปนอนเฮียนตินะ เดี๋ยวไปพ้อกันตอน น้ำแห้งนะครับผมตอนเช้านะครับ